สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอยู่หนองครับ นะครับ ผมจะลองปักเบ็ดโดยใส่เหยื่อจิโป่มนะครับ นี่ครับ เป็นหนองธรรมชาติครับผม นี่ครับ พู้นทุ่งนากับพู้นละครับ โอ้ พู้นครับ เพิ่นก็เลี้ยงควายอยู่ปลายนา หมายแรกแห่งปีครับ แต่ว่าบ่แม่นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เหยื่อจิโป่มนะครับ เอามาลองลุ้นนำกันครับผม นี่ครับ ผมจะเริ่มใส่ที่หนองบัวนะครับ ขึ้นไปนะ นี่ครับ เหยื่อผมค่ะ นี่ครับ จิโป่มครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบ็ดก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเสียบเหยื่อให้เบิ่งครับว่าเสียบไปได้ครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ เสียบเหยื่อกับเสียบแบบนี้ครับเนี่ย ให้มันลอยครับเนี่ย นี่ครับผม เอา มันๆ สิได้ตำน้ำพริกบ่มื้อแลงครับผม มาลุ้นนำกันครับผม อันนี้ใส่กลางเว็นนะครับ เนี่ย ให้มันอยู่เหนือน้ำนะครับ ครับ มันจะลอยครับ ดิ้ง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 เนี่ย เนี่ยครับ เอา มาลุ้นนำกันครับ อันนี้คือหนองบัวครับเนี่ย ไปหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับ มีผักบุ้งพร้อมนะครับ อยู่นี่ครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็เกิดหลายขนาดครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นจิโป่มที่มันตายแล้วครับ ปลาจะบ่ค่อยกินนะครับ เพราะว่ามันบ่ดิ้นนะครับ แต่ผมก็จะเสียบครับ เพราะว่าหายากซะเหลือเกิน ลองลุ้นนำกันนะครับ มื้อแลง นี่ครับ นี่ครับ มันมาเด้อมื้อแลง นี่ นี่สูตรครับ สูตร สิได้พอเบิดเลยมื้อแลงนี่ ครับ บรรยากาศครับผม นะครับ อ่ะ ใส่หลังต่อไปเลย นะครับ คันนาครับนี่ โอ้ เสียงเขียดไก่นาก็ฮ้อง แอบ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 อยู่ โอ้ ครับ แดดก็ฮ้อนครับ เนี่ยครับ มาลุ้นนำกันนะครับ มื้อแลงครับ สิเป็นหมู่เป็นจ่าบ่จัก ที่แน่ผมว่าปลาค่อนี่มันต้องอยู่แถวนี้แหละครับ เพราะว่าผมมาก้านกบก้านเขียด ผมได้ยินเสียงมันบ่อนไหม ต้วมต้วมเลยไหม นะครับ หย่อนลงไป นี่ครับ กวาดให้เพิ่นดีๆ นะ นี่ครับ นี่สูตร สูตร สูตร มันมาเด้อ นะครับ ไปครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาลุ้นนำกันครับผม นี่นาข้าว มันก็มีอีกส่วนหนึ่งครับ ที่ผมใส่ไว้แล้วนะ แต่ตอนช่วงเช้าๆ ครับผม แต่ว่าผมบ่ได้มีเวลามายามครับ เพราะว่าผมไปตัดหญ้าให้งัวให้ควายครับผม บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานผมก็บ่รู้นะ ต้องรอลุ้นนำกันครับ นี่ครับ เสียบไว้แต่มื้อเช้านี่เด้อครับนี่ ครับ นี่ เนี่ย เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นนำกันครับ มื้อแลง มื้อแลง บ่หมานเนี่ยบ่ บ่ตอดเนี่ยบ่จักหลัง นะครับ หลังหนึ่ง เอ้ย อันนี้ข้าวเพิ่นก็จะตายครับ ตายเพราะหยังรู้บ่ครับ เพราะว่าหอยกินครับ หอยเชอรี่ นะครับ นี่ครับ ผมใส่แต่ไว้มื้อเช้านี่เด้ นี่ครับ มันก็อาจจะบ่กินครับ เพราะว่าน้ำมันตื้น แดด ปลามันแดดฮ้อนครับ ครับ ก็ลองมาลุ้นมื้อแลงพุ้นล่ะครับ พร้อมกันครับผม ผมเห็นปลาลูกคอกครับ นี่ครับ ปลาลูกคอก นี่ไหม ไปซ้ำ โอ้ เอา ไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้หลุด โอ้ย สงสัย สงสัยครับ สงสัยเมื่อกี้นี่ เสียงบ่อนต้วมเลยไหม ผมมาบ่ทันไหม แต่ว่าลูกคอกหั้นหลายขนาด โอ้ โอ้ย เหยื่อก็ได้ครับ แฮงหายาก เนี่ย เอามาลุ้นนักมื้อแลงครับ นี่ มาเด้อ นี่ครับ อันนี้หลังจากผมใส่เสร็จนะครับ ผมก็เลยเดินเลาะเบิ่งกลับมาครับ เพื่อมันจะฟลุกครับ เพื่อจะได้ตำป่น <laughs> สิป่น ป่นหยังน้อ สิป่นปลาหรือป่นแห้วครับ นี่ครับ เหยื่อมันกำลังดิ้นๆ อยู่นี่ นี่นะครับ เอา ไปครับ ไปกันต่อ ว่าแดด แดดฮ้อนอีหลีมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวช่วงค่ำๆ ครับ พอบรรยากาศครึ้มๆ มืดๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามันสิได้ผลบ่ สำหรับเหยื่ออันจิโป่มนี่แหม นี่บรรยากาศครับ ทุ่งนา คือบ่มีบ่อนบ่มีหยังบ่ เงียบกริบครับ มันจะเป็นตาอยู่ไว้แบบนี้ โอ้ ตัวนี้ตีครับ ปลายังตี หัวขาดเนี่ย เนี่ย ตัวใหญ่บ่เนี่ย อ่ะ ใส่ไปคือเก่า ไปเบื้องหลังต่อไป นี่ครับ นี่ ยังบ่ร้อน ไป ลุ้นกันยาวๆ แล้วครับมื้อนี้ อ้าว ตัวนี้หลุด จักอิหยังมากิน เบิดแล้วบาดเนี่ย เอาหยังเสียบแล้วบาดเนี่ย เอาขามันเสียบได้อยู่บ่ล่ะ เหลือแต่ขาครับ แต่ว่าตัวจิโป่มเบิดแล้ว เสียบขาลองเบิ่งมันสิกินบ่ แต่คนก็ยังเอาไปป่นเนาะ นี่ครับ ไป